ครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกคนครับผม อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่น อ่ามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม อ่าตัวเลขแนวทางครับผมปู่ธุดงค์ลึกลับเลยพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมา ฟันหกศูนย์หกบนครับ แล้วก็ล่างเก้าสี่ได้พี่น้องเด้อเข้าเต็มเต็ม ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง ลูกหลานปู่ได้หลายแสนกันเลยทีเดียว เนาะพี่น้องเอามื้อนี้เอามีโอกาสมา ตามต่อแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ รอชุดสามตัวด้วยกันจะเป็นตัวไหนอย่าพลาดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องด้วยเป็นกำลังแรงใจครับที่งานทางช่องครับผมไปกราบนมัสการปูนก่อนครับเอาครับผ
สาธุ
ม
ทำรูปแบบแนวทางของหลวงปู่เราครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่ากัน
สาธุสาธ
นมัสการครับผม
หกุคู่เด่นแบบไม่ต้องกลับ
อ่า อืม
อืมเข้าเต็มเต็ม
แขนเป็นแขน
เก้าสี่ไม่ต้องกลับครับยูซีครับผม
อืม
จะไปกลับมันเสียชื่อเสียงเราอะ
เลขเพิ่นก็สั่งบ่ให้กลับซ้ำดิ
อ่า
เออ
เออวัน
เรียกเรียกบ่ได้กลับ
เออเลขปูนี่สั่งไม่ต้องกลับ
แต่ว่าไอ้ ไอ้สามตัวน่ะ
เออ
ทั้งนายเกียรติ
เออ
สามตัวกับหกศูนย์สองเอ้ยหกศูนย์
หกศูนย์ศูนย์หก
หก
อืม
หกศูนย์หก
เออ
อืม
อืม
เพิ่นว่า
อืม โอ้สามตัวนี้ก็เข้าบ่ปู
เขา
เอ้าคือคือบ่ได้เมื่อนั้นคือบ่ได้
นั่นล่ะมัน
อืม
ว่าที่ถามอยู่
อ่ะ
เออ
เอาเป็นเพิ่นได้หรือบ่ได้
โอ้
อืม
บ่ได้แล้วเมื่อนั้นเนาะบ่พากันได้เลย
อืมแต่ว่า
เขาโค้งสุดท้ายนะปูเนาะ
อืมผู้ผู้ใดเพิ่นก็ได้อยู่
เขาโค้งสุดท้ายพี่น้อง
เออ
อ่าผู้ใดก็มีอยู่ว่าสั้นพี่น้อง
เออ
เนาะ
เอาสามตัวสาม
สร้าง
อืม
ตัวก็เต็มเต็ม
อ่า
แต่ว่างวดนี้สามตัวว่าท่านได้เฮ็ด
เออ
อืม
เอาหกคู่เด่นนี่แหละ
อืม
แขนเป็นแขนแบบไม่ต้องกลับเครื่องว่าอาหารนี่พี่น้อง
เอาพี่น้องงวดที่ผ่านมาเก้าสี่เข้าตรงๆเนาะซัมมอนำโค้งสุดท้ายฟันหกศูนย์หก
อืม
แม่น
เออ
ปาดโทษพี่น้อง เนาะ
แต่ว่างวดนี้เลขเลขวิ่งอ่า
เลยวิ่ง
เออ
อืม
อ่า
เน้นศูนย์เด้อ
เฮ้อ
ศูนย์
เน้นศูนย์
โอ้
เก้าสอง
บ่ร่องเนี่ยร่องสอง
โอ้ศูนย์ศูนย์ล่องสอง
โอ
แมน้
ศูนย์สอง
เอาใครอยากวิ่ง
สายวิ่งห้ามพลาด
สายซุ่มซุ่มอยากเรียนนะซุ่มมักใหญ่
อ่า
ซุ่มร้อยเมตร
วิ่งวิ่งศูนย์ที่ปู
ศูนย์
บนล่างบ่
บนล่าง
โอ้
สี่คูณร้อย
อืม
อื
ซุ่มซุ่มมัก
ม
ซุ่มมักกันนี่
สายวิ่ง
อืม
สุมักเมื่อย
ซุ่มมักใหญ่
อื
ซุ่มมักออก
วิ่งศูนย์รองสองสิปู
ม
แมน
อืม
ซึ่งจะออกกำลังกาย
โอ
อืม้
อ่าครับผม
โอ้ชุดนี้ชุดสองตัวบนล่าง
อืม สามตัวเพื่อท่านใน นั่น
พอได้ปล่อยบ่ปู
ยังสามตัวอ้าวเดี๋ยว
ว้ายสามตัวนี่เป็นไง
ให้ให้ ท่านได้เฮ็ดเด้
ที่
อืมเพราะว่าสิบ่ได้ปล่อยคือสามตัวเดี๋ยว
บ่ อ่าคือ คือ บ่บ่ฟ้าวว่าเถาะ
อืม
อ่าของแท้
เพราะว่ามันจังได้ก็
นะ
นี่บรอด
ไปบ่รอดดอก
โอ้โธพี่
สามตัว
บาฝากกับบ่อยู่
น้อง
อืม
อ่า
เอา
ยิ้มปุยปุยไว้ทาแล้วพี่น้องสามตัวงวดที่ผ่านมาหกศูนย์หกเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
คงก็ทายก็ได้หรอก
อ๋อ
อืม
อ๋อ แสดงว่าปูต้องให้มาอีกหลายรอบตัวนี้
อืม
เออ
อ่า
หกตัวนี่ปูว่ามาตัวไหน
ฮะเอามีตัวไหนเนี่ย
มีศูนย์แปด
ตัว
ศูนย์เก้าบ่ปู
มักสิบเก้าว่ะ
ฮะ
เออ
มักสิบเก้า
ตัวมาคือสิบเก้าบ่ปู
แม่น
เอามีตัวไหนเนี่ยละหกตัวมีตัวไหน
ตัวมาคือสิบเก้า
เออ
มีตัวเดียวเท่านั้น
เนี่ย
อ่ามีศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
ซุมนั้น
เออ
หนึ่งสองหนึ่งสี่สองสองสองสี่
ซุมนั้นแล้วแต่ผู้ใดที่มักแต่ว่า
อ่าชุดบนล่างนะครับเด้อชุดบนล่างชุดนี้
ปู่นี่มักสิบ สิบเก้า
น่ะ
นะครับเนาะอืม
อืม
แล้วก็วิ่งสองวิ่งศูนย์กับสอง
อืม
ครับอืม
โอ้
ตัวชอบที่สุดคือหนึ่งเก้า ตัวไม่ชอบที่สุดคือตัวไหนปู่
หืม
มัน
อ่าบ่มักที่สุด
น้ำน้ำ น้ำกันละ
เฮ้
เออ
น้ำกันละ
บ่มักน้ำกันมักน้ำกัน
มัก เออบ่ มักน้ำกันหมดอยู่
เออ
โอ้มักน้ำกันหมดตัวบ่มักบ่มีบ่งวด
บ่คือ
เออ
นี่
บ่
เออ
บ่คือว่าหั่น
โอ
เออ้
ครับ เอฟ ซี ครับผม
เอางวดที่ผ่านมาเก้าสี่ตรงๆนะพี่น้องเด้อ
แต่ว่า
อืม
เรียกวิ่งนี่
เก้าสี่ตรงๆ
ครับ
ว่างงวดว่างหัน
ฮะ
เป็นไรปู
เก้าอันร่องแปดเปียงไหนเสียเลี้ยงแล้ว
อ่ะ
โอ
ได้เป็น้ ห้าพันเนาะ
ครับ
ห้า
ห้า
ผม
พันอะไรล่ะปูห้าพันล้าน
พันล้าน ห้าพันล้านเนาะ
พลาด
บาทโท
ปัดโอ้
บ่นห้าพันซื่อๆเด้
โอ้
อืม
ถ้าเจ้าเล่น
หาเราแจกเงินคนอื่น
ครับผม
พระเจ้าวิ่งเก้าดีแล้วบ่ปู
แม่น
โอ้
ว้าว ห้าพันล้าน
บ่บ่
พี่น้องงวดที่ผ่านมาครับ
บ่เข้าตัวร่องเขาเจ้าก็
อืม
เสียไปไว้ใส่เหรอครับเงินตั้งห้าพันล้านบาทนี่
ไว้ลูกหลานเราหลาย
โอ
แล้วเราก็สร้างเนี่ย
้ อืม
โรงพยาบาลหนองเลียเดี๋ยวนี้กำลัง
โอ
เครื่องแล้ว
้ อืม
งวดนี้ปู
งวดนี้คัน คันมัน สวดศูนย์มานี่
เออ
โรงพยาบาลนั่น อิหยังก็ไอ้ผู้เขียวนี่ เราก็สิให้เล็กน้อย
แล้ว
ให้ลูกน้องเราไป
เห็นมาแล้ว
เฮ็ดเป็นนั่นไป ไอ้ยกกันเสาอีกเขาโทษไว้
โอ้ครับผม
แสดงว่างวดนี้วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
อ่า
ร่องสอง
ล่องสอง
อืม
เอาพี่น้อง
ครับ
ฟังคักๆเด้อหาพันล้านเขาเจ้าวิ่งเก่ามาหันพี่น้อง
เออ
งวดนี้วิ่งศูนย์เนาะปูเนาะ
เอา
ฮะ
เว้าอันให้อัน
เฮ้ยเลย
ข้าเจ้าอันตอนสันเขาเป็นไง
เออ
พระซุ่มพระเดี๋ยวหันลืมอันนั้นลืมนี่หมดเนี่ย
เนี่ย
โอ้
เอาเลี้ยงเงินเสียเลี้ยง
อ่า
เล่าได้เงินเอา
ครับผมอืม้
โอ
อืม
ปะโถมันก็จะหลงหลงเรื่องแล้วเนาะหาพันล้านเนาะ
เมียนแล้ว
ตะลึงเลยแล้ว
เออ
เออ อืม
อันมันแม่นหรือว่าแม่นเอาคันแม่นบ่แม่นมื้อเจ้าเข้าไปเบิ่งอัน
อ่า
ไอ
อืม้
ของอัน
อืม
ใจบุญพาโชค
อืม
แต่ที่ฮู้จักโลดนั่นเนาะ
อ๋อ ครับผมอืมอืม
อืม
เอา
ให้ว่า
อ่า
เขาเจ้าตะลึงเลยว่าน
โอ
โอ้
เขาเจ้าว่าคันห้าร้อยหกร้อยล้านก็บ่ว่าดอกนี่ว่าห้าหมื่นมัน
้ อ่า
อืม
เอาเราก็เรียนบ่ เรียนหน่อยเนาะ
อืมว่าได้แข่งแข่งครับพี่ครับผม
อืม
ป๊าดเพิ่งได้ยินเท่าเดียวห้า
แบบไม่ต้องกลับ
อ่า
พันล้านแล้ววะสัน
อืม
เอา
เออ
ตั้งแต่อัน
เออ
ปล่อยเป็ดนั่น
เออ
ก็ของเราเด้นั่น
โอ
อืม้
เฮาให้คิดเบิ่ง
อืม
สนามมา
อืม
อื
ขอนแก่นสนามนอกสนามในแล้วก็
มครับผม เออเอา
อุบลอีก
โอ้ยเชื่อแล้ว
อืม
ไม่
เอาครับผม
เอา สรุปสรุปว่ามีศูนย์แปดศูนย์เก้าเนาะปูเนาะ
แมน
เออ
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
อ่า
ตัวชอบที่สุดคือหนึ่งเก้า
แมน
อย่าเอาเด้อครับ เอฟ ซี ครับมันมักบอก
ศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์เก้า
นิสัย
เออ
หนึ่งแปด
เออ
คัดปูมัก
หนึ่งสอง
บ่ออกหรอกติ
เออผู้มักคนบอกออกว่าสันว่าแต่ว่าเขากันไว้นะ
บ่
เอาไว้ว่าทุกตัวละ
บ่เป็นตาเสียงวดว่าหัน
อ่า
ปูเอิ้นบ่มักมันออกไหน
อ่า น่า
เออ
ไอ้ เก้าซี่อ่ะ
อ่า
ต้องว่าถามงวดนี่ละปูบ่มักตัวไหนนี่นะ
อื
บ่มักก็บ่มักแต่เดี๋ยวนี้บ่
ม
เออ
ก็ที่บ่มักนี่ว่ามันมันออกมาแล้วจะจ้อนั่นนะ
โอ
น่า
้
ไอ้เก้าซี่งวดได้แล้ว
อื
ผมก็
ม
สองงวดตี
อืม
เออ
บาสองงวดมาอันตัว
อืม
อืม
มันมันนกออกมันหมาดอยู่
เออยังให้เอาหาไว้อุ่นๆอยู่
เออ
ก็เลย ว่ามันสิมาออกเป็นเก้าหากูนี่ละว่า
เออ
อ่า
ซาตานนี่
เออ
ออกเก้าซี่อันตัว
สวยปิดเลยบ่ปู
ตัว
ตัวเจ้าของมักอ่ะ
บ่มักก็บ่มักอีหลีหรอเลย
ครับผม
เขาเจ้าจนว่า เอา บ่มักกัน ซุ่มมันลูกหลานอยู่ทั้งกรุงเทพทั้งจันทน์เขาว่าบ่มักก็สร้างสิซื้อไว้อยู่ดอก
เออ
เขาถือเป็นแสนเนาะ
งวดนี้สร้างอัดตัวได้ปู
อันว่านี่ละเก้าหนึ่งเนี่ยมัน
ฮะ ตี
ซื้อแต่ว่า มันเล่นเลขวิ่งน้ำเด้บัดเนี่ย
โอ
โอ
มั้น้
ครับผม
มันหัวดี
อ่าอ่าอ่า
มันว่าเอา สิร่องเลขวิ่งเงินร่องมึงจังงวดมันคัน
อืมอืมอืม
อืม
คันมันเข่า
เก้าหนึ่งนี่แหละเขาสั่นแล้วว่าพี่น้อง
อ่า
คันคันมันเข่าเลขวิ่งงวดนี้
อ่า
งวดหน้าสิเรียนให้หนักเลยมันว่า
โอ้
มีศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปด
แนวเขามีเงินเนาะ
ครับผม
หนึ่งสองหนึ่งสี่สองสอง
อืม อืม
ครับพี่น้องเยซี่
เขามีเงินแล้วที่เขาบ่ยาน
รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง
อ่า พระตวิทูตเนาะปูเนาะ
แม่น
เขามา
ก็แล้วแต่ดวงไผดวง
อ่าว่าหันกับสามตัวสองตัว
ตั้งแต่
เอาสามตัวเพเลยปูเกินมาเพราะบ่ได้เฮ็ดเลย
ท่านในเหตุ
เออบ่แม่นเฮ็ดแล้วบ่บ่ได้เปิดเผยบ่
เออตั้งแต่อันผู้ก็
ฮะ
ยังบ่ทันได้มั่นใจนั่นนะ
เอาเกินจากตัวนี้ปูสามตัวเนี่ยเอามาจาก
หือ สามตัวนะหกศูนย์หกนี่แม่ปูเป็นอะไรที่
เออมันคือคักแท้
เอา
คักแท้
วะเนี่ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไปไปเบิ่งกัน
เออเอาพี่น้องรอรอสามตัวพี่น้อง
รอ รอนิดเดียว
เออ
เออรอเดี๋ยวได้ปู
แล้ว อืม
ที่ตัวไหน
เอา สามตัวพี่น้อง
ครับผมชุดสามตัว
อ่า ชุดสามตัวเปิดเผยไปแล้วพี่น้อง
อืม
เนาะงวดที่ผ่านมาหกศูนย์หก
ชุดสามตัว
อ่า
นี่ตัวไหนนะปู
เจ็ดศูนย์ห้า
โอ
เจ็ด้ศูนย์ห้า
อืม
อืม
เจ็ดศูนย์ห้า
ตัวไหนอีกปู
อืม
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
นี่เท่านั้น นี่
เจ็ด
สองหางมัน
สามห้า เอา
ฮะพี่น้อง
เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดสามห้า
เอฟซี
อืม โอ
ชุดสาม้ตัวพี่น้องเอฟซี
แล้ว
กันอยู่ท่านพี่น้อง
ก็เลี้ยงปูมักปูมักปุ่นเองมาเก็บ ศูนย์ห้าเนี่ย
มาเจ็ดศูนย์ห้าบ่ปู
อืมตัวนี้
เอา
ตัวนี้ตัวร่องนะ
อืม
อืมครับผม
รูปแบบแนวทางนี่ครับชุดสามตัวพี่น้องพิเศษใส่ไข่จังหวัดเลย
อื ม
ตัวนี้เป็นชุดสามตัวครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เจ็ดศูนย์ห้า
เอาได้ยินแล้วเนาะครับอยู่ที่ครับผม
เจ็ดสามห้า
อ่า
ว่าดี
อืม
อุปีไว้
เอ
โอ้
อ
ว่าจะมีใหม่
อดไม่ไหวพี่น้อง
โอ้ปูสิอบอิบไว้วะเตี้ย
อ่า
เออ ว้าว
โอ้
ปูอดบ่ได้ครับพี่ครับอืมอุบอิบบ่ได้นะลูกศิษย์ลูกหามานี่ต้องปล่อย
อ่า โอ
อืม้
ครบแล้วพี่น้อง
ไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องเอฟ
ครับผม
ซี ทุกท่านครับรูปแบบแนวทาง
ชุดนี้สามตัวล้วนๆนะครับเอา
ของหลวงปู่
โอ
มีชุด้สามตัวแล้วก็ชุดสองตัวสามสองตัวหกคู่เรียน
ยดอกไฟกระได
หกคู่เรียนสิเป็นศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งสองหนึ่งสี่และสองสอง
ตั้งไว้ตั้งโดนเนี่ยกระบอกท่านใน
แปด
ครับพี่น้อง
นั่นโอ้
อืม
เป็นยังไงกับปูสิอุบอิบไว้วะเตี้ย
ว่าดู
โอ้
อืม
ชุดนี้เป็นชุดสามตัวนะปูเนาะ
อืม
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 ล้วนล้วนนะครับมีอยากหางกับปู
นี่สองพัน
อืมย่ำปูตัวไหนก็
อ่า
มักเจ็ดศูนย์ห้า
โอ
โอ้้ตัวมักที่สุดคือเจ็ดศูนย์ห้าครับพี่เจ็ดสามห้านี่เป็นตัวร่องบ่ปู
แมน
โอ้
อืม
เอา ชุดนี้ชุดสามตัวหลุดออกแล้วครับพี่ซีครับผมปู่ธุดงค์จากถ้ำ
อ่า อ่า เอา
เพิ่นว่าสิอุบไว้ท่านว่า
เปิดเผยมาหมด
สิเอาผู้เดียวแข็งๆก่อนว่าสั่นเออค่อยสิปล่อยทีหลังว่าสั่นว่าอดบ่ได้สั่นเนี่ยล่ะครับพี่ซีครับ
อ่า พยานมันดัง ย่านดังย่านดัง
งวดที่แล้วนี่ ตัวไหนก็ปูน ศูนย์ศูนย์หกกว่าที่หก
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
อืม
สามตัวเขาตรงๆบ่
เศร้าตรงๆเลยนะ
ป้าตัวตัวนี้เตียนห้าสิบล้านนะ
อืม
โอ้ห้าพันล้านนะ
บอกไอ้เราวิ่งเราก็ ไอ้เรียนเรียกห้ลายตัวเราเรียนแต่วิ่งเสียเลี้ยงนั่น
โอ โอ้ ครับผมโอ้เราเล่นหนึ่งวิ่งอย่างเดียว อืม
แล้ววิ่งเก้าล่องแปดคือ
อ่า
อันโตหกศูนย์หกนี่บ่ได้ปล่อยออกมาวะเถอะ
หกศูนย์หกข้างล่างเอาให้เต้น
โค้งสุดท้ายให้โค้งสุดท้ายท่าน
โอ้ให้คงสุดท้าย
เออให้โค้งสุดท้าย
อื
โอ
มัน
ม
้เข่าแข็งๆเลยครับ เอฟซีครับผม
มันนั่นได้แต่หัวปีอยู่เด้หัง
อืม
ให้อุบไว้ โอ้
อืม
ขั้นบดเขียวเอากระถิ่บ่ได้ตัวนี้สาม
ไป
อ่า
ตัวนี่
อืม
อ่าพี่น้องเนาะ
ก็เลยให้อัน
แคปหน้าจอครับผมเนาะขอให้
รุ่น
เออให้รุ่นไปก่อน
เออ
เอ
โศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อ เออบ่บ่บอก
ว่าที่เอาไปให้
ปล่อยมาแล้วสุดสามตัวครับผมขอให้
ให้เอาไปนอนฝันก่อนแต่สัน้
โอ
เฮงๆปังๆทุกท่านครับผ
ปูกับเสียงคือกันบ่
บ่ไอ้ว่าเลี้ยงเงิน
ม
โอ้ว่าเรื่องญาติโยม
เอาให้ก็
เนาะ
ดิ
ให้ญาติโยมซุ่มเขาเจ้า
โศกๆมันๆครับ อืม
อืมครับผมให้ไปนอนเสียงนอนฝันมังกรบ่ติ
เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้บ่ได้ฝันยากแล้วบาดนี้ให้มาแล้ว
อ่ะพี่น้องเนาะ
เขา ย้วนสระบุรีระหว่าง
เอาโศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สำหรับปู่
ว่าจังไดปู
สิไปอัน
ธุดงค์ลึกลับครับผม
ตัวเองเฮือนเปลี่ยนส่งแต่เงินไป
เนาะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเอฟ
มาบ่ทันได้รู้จักดอก
ซีทุกคนทุกคนครับ